เดี๋ยวเราไปหาเห็ดกันเนาะ เห็ดโคน ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตรงไหน เราก็เดินหาไปเรื่อยๆ เห็ดโคน จะมีบ่ ขึ้นบ้างบ่ เห็ดโคน ฝนตกน้อยๆ เขาก็จะขึ้น แต่ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นตรงไหน โอ้โห ทุกคน เจอแล้ว นี่ไง โอ้โห ใหญ่เลยนี่ นี่ โอ้ ใหญ่ นี่ยาวรากมัน เห็ดโคน เราเจอแล้ว โอ้ จุจุจุ โอ้โห นี่ยังไง เนี่ย อู้ นี่ นี่ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ เจอตรงเนี้ย แล้วเราหาอีก โอ้ หาเห็ดโคน โอ้ย อันนี้ใหญ่มากเลย นี่ โอ้ นี่ เรามาถอนกัน นี่ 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 เรามาถอนกันแล้ว เนี่ย โอ้ ใหญ่เลย ใส่ถัง อือ มีอีกไหม โอ้ ตรงนี้ก็มีอีก นี่ อืม ถอน ตืด นี่ นี่ ใส่ถังอีก เดี๋ยวเราก็ต้องหาอีก แล้วก็หาไปเรื่อยๆอีก โอ้ นี่เจออีกแล้วโจโจ อันนี้ โอ้ อะไรกินไม่ข้างหนึ่งแล้วนี่ อืม ถอน นี่ อืม ใส่ถัง แล้วเราก็จะหาต่ออีก ว่าเขาจะมีอีกไหม แล้วก็เดินหาไปเรื่อยๆอีก โอ้ เนาะ จะจะขึ้นตรงไหนอีก มีแต่ป่าเลยเนี่ย โอ้ย เนี่ย เจอแล้วนี่ อืม เจอแล้วนี่ โอ้ สองอัน โอ้ นี่ นี่ ใส่ถัง โอ้ นี่มีสองอัน นี่ เออ ได้แล้ว นี่ โอ้ อันนี้แก่แล้วนี่ หรือว่ายัง เออ แก่แล้ว ไม่เอานะ แก่แล้วนี่ เออเราก็ได้เยอะแล้วนี่โอ้ได้เยอะแล้วนี่เดี๋ยวหาต่ออีกเนาะ ไปเราก็หาอีกหาไปเรื่อยในป่าในเขานี่แหละ อืม โอ้เจอแล้วเนี่ยเราเดินมาเจอเลย โอ้เนี่ย นี่จะอยู่แบบนี้รกๆนี่ เขาจะอยู่แบบนี้ เนี่ย แล้วเราก็ถอน เนี่ย ขามัน เนี่ย เออขายาวนี่ นี่ ขาเขายาวเลย มีแต่บานไม่มีตูม หาต่ออีก ถ้าตูมก็อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันรกมาก ถ้าบานแบบนี้ก็ หา เจอ มองเห็นชัด หาอีกหาต่อ หาต่อไปเรื่อยๆ โอ้นี่เจออีกแล้วนี่ นี่หนึ่งดอก โอ้นี่หนึ่งดอก อืม เป็นแบบนี้ นี่ขาเขาเนี่ย แล้วก็หักขาไว้เนี่ย เราก็จะหาต่ออีกโอ้ยรกมากเลยนี่มีแต่ต้นใหญ่ก็ไม่รู้นี่ต้นอะไร เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ หาไปเรื่อยๆ โอ้ย เรามาเจอแล้วนี่โอ้ยนี่นี่เจอในที่รกๆเลยนี่ นี่มีสองมีสามบ่นี่ โอ้นี่มีสามมีลูกมันด้วยนี่ นี่ ได้สาม ดูต่อไปอีก ดูต่อไปอีกเนี่ย ในถังก็ได้เยอะแล้วเนี่ยใส่โอ้ย อันนี้ใหญ่ อืม นี่ใหญ่จัง นี่ ดังปึ๊ดเลย มันใหญ่นี่ เออนี่ก็ได้แล้วนี่เห็ดเห็ดเห็ด เรื่อย อ่า รกรก อยู่ที่รกรก ต้นอะไรก็ไม่รู้นี่สวยมาก หา โอ้ นี่เรามาเจอแล้วนี่หนึ่งนี่นี่ นี่บานเลย โอ้นี่ ดึกนี่ หาไปอีก โอ้นี่ก็ใช่นี่อันนี้ก็บานใหญ่ เออหกหมดเฮ้ยนี่ นี่ก็บานใหญ่นี่ นี่ ขายาว เนี่ยก็ใส่ถังรวมๆกัน เนี่ยรวมๆกันก็ได้เยอะแล้ว
นี่กำลังจะ
โอ้นี่นี่นี่เห็ดในป่าโอ้สวย ได้แล้วหนึ่งดอกเออถอนดักปืด อืม
ลุย
หาต่อไปอีก หาไปเรื่อยๆ เนี่ยเนี่ย ใช่นี่ก็ใช่ เนี่ย แก่แล้วเนี่ยแก่แล้ว ใส่กระไปแล้ว ได้อีกแล้วเนี่ยผสมผสานกัน วางในกระเป๋งเนาะเออ มาต้มแล้วเนี่ย ไม่ได้ต้มมาทำแบบ น้ำนิดๆ ใส่น้ำนิดๆแล้วก็ เอามาต้มแบบ เอ่อ ต้มน้ำปลา ต้มแบบน้ำปลาต้ม เห็ดโคนต้มน้ำปลา อย่างนี้จ้ะ เท่านี้ก็อร่อยแล้วเห็ดโคนมันออกหวานๆอยู่แล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย ใส่ต้นหอมก็ได้แมงลังลักก็ได้ แค่นี้แหละเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปกินกัน เตรียมแล้วเนี่ยเตรียมกินกัน มีทั้งมะม่วงมีทั้งเห็ดมีทั้งปน ปลามีทั้งผักผักอะไรเอ่ย เห็ด นี่เห็ด เออเห็ดต้มน้ำปลา
เย็นเร็ว ประหยัดไฟ หลับสบาย เรื่องแอร์ แอล จี Evo โอ้ยน้ำถังเข้มถังใหญ่ถังเยอะลองการ์นิเย่เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง